สวัสดีค่ะทุกคน รู้จักผู้หญิงคนนี้กันไหมคะ นางน่ะชื่อออย นางเป็นคนที่มีนิสัยแปลกๆก็คือชอบยืมของของคนอื่นเขาแล้วก็ไม่เอาไปคืน แต่ด้วยความที่นางเป็นคนโลภอยากได้ของคนอื่น ขาดความรู้สึกเกรงใจหรือว่า
อย่ามายุ่งได้ปะ
นางจะยืมของทุกคนในทุกๆโอกาส
ปากกาหายไปไหนอะหวัดดีชมพู่ เป็นไงสบายดีไหม อุ๊ย ปากกามีลูกสตีดด้วย เราขอยืมนะ ไปละบ๊ายบาย
อย่าลืมเอามาคืนด้วยนะ
อุ๊ย นาฬิกาสวยจังนิวขอยืมหน่อยนะ เอามาคืนด้วยนะ อุ๊ยแก ลิปสวยดีอะเราขอยืมได้ปะ
เฮ้ยเอามาคืนด้วยนะ
เฮ้ย เราไม่มีเงิน แก เราขอยืมเงินได้ปะ
ได้สิ เอาเท่าไหร่ล่ะ
สักสองร้อยอะ
พอดีเลย
ขอบคุณนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ อีกห้านาทีรถโดยสารจะออกแล้ว ขอให้ทุกท่านเตรียมเงินสำหรับค่าโดยสารด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย แอม เราขอยืมเงินเธอได้ปะ
แต่เธอยังไม่คืนเราเลยนะ
ปากกาเราด้วย แล้วนาฬิกาเราล่ะ
ลิฟต์เราด้วย
ฉันคืนพวกเธอไปหมดแล้ว อย่ามามั่วนะ
เอ้าอีชะนีนี่ดิ
ถ้าอยากได้อะไรง่ายๆ ใช้วิธีออยสิคะ
สองสาม action
ฉันคืนพวกเธอไปหมดแล้ว อย่ามามั่วนะ
เอ้าอีชะนีนี่ดิ
เปิด
สองสาม action
ฉันคืนพวกเธอไปหมดแล้ว อย่ามามั่วนะ